หลายๆ ก็แซ่บผักนะ มีประโยชน์ค่ะ ใส่ลงไปโลด ผักมีประโยชน์ กินแล้วไม่มีโทษ กินไปโลด แซ่บหลายเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันในครัวค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมาทำอ่อมเนื้อ อุ้ย มักหลายกินเนื้อ <laughs> เป็นคนชอบกินเนื้อค่ะพี่น้องค่ะ เนื้อติดมันอย่างเงี้ยค่ะ อ่อมสิแซ่บ อันนี้เป็นเนื้อติดมันกระดูกเลยค่ะพี่น้อง เขาเลาะออกจากกระดูก ใส่ผักคุณเลิศ เห็นผักคุณเลิศเยอะเนาะ ในตู้มันสีดำก่อน ก็เลยเอามาอ่อมใส่ แล้วก็มีกะหล่ำ สีผักหอมก็มีแล้วจ้ะเด้อ มีมะเขือ มีแข้ง มะแข้ง มะเขือพวง ผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ผักหลายๆ จึงแซ่บค่ะพี่น้องจ้า ไปจ้า ไปดูขั้นตอนวิธีทำของสาวเดือนจ้า มาจ้า เฮ็ดให้เบิ่งง่ายๆ แบบคนไกลบ้านจั่งข่อย <laughs> มาจ้ะ
มีพริกแห้ง กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงจ้ะ
โขลกให้หยาบไปเลยค่ะ
เอากล่องแม่ นี่
ก่อนอื่นเราก็เอาเนื้อลงไปรวนก่อนเด้อ รวนใส่พริกแกง พวกเครื่องแกงก่อนเลยจ้ะเด้อ พริกแกงที่เราตำนะจ้ะ ลงไปหมด ใส่พริกแกงลงไป พริกแกงที่เราตำนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตเติมน้ำนิดนึง หม้อฮ้อนดีขนาดเลย รวนๆ ก่อนเด้อค่ะเด้อ รวนเนื้อให้หอมก่อน เราจะใส่อันนี้ก่อนค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด รวนให้หอม ขออนุญาตเปิดวาคุ้มค่ะพี่น้อง ฉุนบ้านเนาะ ค่ะ รวนนี่แหละจ้ะ รวนให้มันเป็นแบบว่า เนื้อสุกประมาณ 70% เนาะ ทีนี้เราจะใส่ผักที่มันสุก สุกยากลงไป เช่นมะเขือ เขือพวง ใส่ผักหลายก็แซ่บไปจ้ะพี่น้องจ๋า ผักที่เราชอบใส่ลงไปเลย ผักก็มันสุกยาก ตอนนี้เราก็ปรุงรสได้เลยจ้ะ ไม่ยังหลายหรอกจ้ะ ปรุงรส มีชูรสด้วย ชูรส รสดี ชูรส รสดี น้ำปลา ประมาณปรุงรสตามใจปากค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักเค็มมักจางแล้วแต่ มันบอกกันบ่ได้เด้อจ้ะ สูตรปริมาณเครื่องปรุงเนาะ หอมมาทันทีเลย นะคะ เฮาก็คั่ว อย่าลืมใส่ปลาร้านะจ๊ะ เดี๋ยวปลาร้ามันใส่ ปลาร้าลงไป ปลาร้านี่สาวเดือนเจือจางได้จ้ะเด้อ บ่ค่อยเน้นปลาร้า กินเค็มหลายโรคไตถามหา ปรุงรสตามใจปากอะไรจ้ะพี่น้องเอ้ย มักเค็มก็ใส่ไป สูตรนี้จะใส่ดีด้วยนะจ๊ะ แล้วทีนี้เฮาก็สิเติมผัก เอ้ย เติมน้ำก่อนได้จ้ะ เฮาผัดเนื้อเฮาสุกประมาณตามที่เฮาว่ามันต้องการ เติมน้ำ สาวเดือนสิกะว่าบักเขือใกล้สุกแล้วก็สิใส่ผักเลยค่ะ เขือใกล้สุกแล้วค่อยใส่ผัก มาค่ะ สูตรนี้จะใส่ข้าวคั่วด้วยเด้อ ใกล้จะสุกแล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้องค่ะ นี่คนก่อน มะเขือเราก็จะสุกแล้ว เลยใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักกะหล่ำ ใส่ผักตามใจชอบ ใส่ลงไป ใส่หลายๆ ก็แซ่บผัก มีประโยชน์ค่ะ ใส่ลงไปโลด ผักมีประโยชน์ กินแล้วไม่มีโทษ กินไปโลด แซ่บหลายเด้อ <laughs> ไปจ้ะ แซ่บ ผักสุกเฮาก็แซ่บ สุกแล้วจ้ะ ผักบ่ต้องต้มหลาย ต้มโดน แกงหลาย อ่อมโดน จักว่าหยัง <laughs> แซ่บ หอม โอ้ย หอมแซ่บ อ่อมต้องน้ำพอจ้อนนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ใส่น้ำหลายก็จะเป็นต้มเลยพี่น้องเอ้ย อ่อมก็เอาเจาะจ้ะ ถ้าชอบผักเปื่อยๆ ก็ต้มโดนๆ เนาะ แล้วเราก็จะ พอผักยุบก็จะสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชิมรสตามใจปาก ปรุงรสตามต้องการ มันก็แล้วล่ะจ้า มันมีหยังหลายดอกอาหารอีสานน่ะ แซ่บ อ่อมเนื้อติดมันใส่ผักเยอะๆ เนื้อติดมันแซ่บ หอมแท้ อุ้ย หอมข้าวคั่วขึ้นมาทันที อุ้ย อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อ ใส่มะเขือ ผักเยอะๆ เฮ้ย หอม หอมผักเลิศนะจ๊ะ นี่เขาก็คนเข้ากันแล้วเขาก็ทิ้งไว้สักหน่อย